เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูนะครับ การเสียบยอดนะครับการเสียบยอด เพกานะครับที่ผมเคยทำคลิปวิดีโอผมเห็นมันสวยนะครับก็เลย จะพามาชมนะครับมันโตเร็วมากครับ เสียบรากนะครับเสียบยอดเปลี่ยนยอดเพกาใหม่นะครับเดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงนะครับ ครับโตเร็วมากเลยครับ นั่นเป็นเพกาที่ผมเสียบด้วยรากนะครับเปลี่ยนยอดใหม่ เป็นต้นเพกาที่ ไม่เคยติดลูกเลยนะครับมีแต่ดอกนะครับพอเราเสียบยอดเสร็จแล้ว มันก็จะมียอดที่สมบูรณ์ครับโตเร็วมากเลยครับ กับไอ้ยอดที่มันออกมาใหม่ๆนะครับของต้นของมันนะครับเราก็เอาออกให้หมดนะครับเอาไว้เฉพาะ ยอดที่เราต้องการนะครับ เป็นการเปลี่ยนยอดนะครับ อีกวิธีหนึ่งครับลองทดลองดูครับนะครับ สมบูรณ์มากเลยครับ ตัวนี้โตแล้วครับยาวเลยครับ ยาวเลยครับผม ต้องเอาไม้มาค้ำไว้นะครับเดี๋ยวมันจะหักครับโตเร็วครับ เสียบรากเปลี่ยนยอดเพกานะครับเดี๋ยวเราไปดูต้นใหญ่นะครับ ผมได้เสียบต้นใหญ่ด้วยนะครับว่ามันโตดีขนาดไหนนะครับ เพกาที่ไม่เคยมีลูกเลยนะครับ ต้นใหญ่นะครับเนี่ยต้นที่มันไม่มีลูกเลยนะครับ มีแต่ดอกครับผมก็เลยเปลี่ยนยอดนะครับ พามาดูนะครับต้นมัน สวยมากครับ สมบูรณ์โตเร็วครับ เดี๋ยวเราไปดูชัดๆกับการเสียบรากเพกานะครับ ครับนี่ครับเพกาที่เสียบรากนะครับกับต้นใหญ่นะครับ ครับตัวนี้โตแล้วครับสมบูรณ์มากเลยครับ ต้องลองครับ ต้องลองทำครับ ผมชอบลองครับเนี่ยแล้วก็กิ่งพวกนี้ เราก็เอาออกครับ กิ่งที่ไม่สมบูรณ์นะครับแล้วก็เด็ดออกเลยนะครับ เอาไว้เฉพาะที่กิ่งที่สมบูรณ์นะครับ เพกาเสียบรากนะครับต้นใหญ่เลยครับ อันนี้กิ่งที่มันออกมาใหม่นะครับยอดออกมาใหม่นะครับเดี๋ยวจะเอา มาเสียบยอดนะครับอีกทีหนึ่งนะครับเอาเก็บไว้เราจะเก็บไว้นะครับ เป็นยอดที่ ออกใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะเสียบยอด กับตัวนี้เลยครับผม เพกาเปลี่ยนยอดครับ เราต้องลองครับเราไม่ลองเราก็ ไม่รู้ครับ เกษตรไทยบ้านครับ คนบ้านนาชีววิถีเกษตรพอเพียงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ กับเกษตรไทยบ้าน